สบายดี สบายดี สวัสดีเด้อ FC ทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามรับชม ขอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ของแม่น้องมินตาเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้องเอ๋ยเปิดภาพมาว่าวันนี้ก็เป็นงานที่ เศร้าสลดใจในพี่น้องเอ๋ยเนาะ งานไปส่งสการอีกแล้วพี่น้องเอ๋ย เดินทางเข้าป่าช้าอีกแล้วมื้อนี้ จังใดก็ฝากติดตามรับชมนำกันเด้อพี่น้องเอ๋ย
ไปตามหลัง ทหารเขา บ่แม่นเนาะ ทหาร เอาอันออกไปมันยาวโลด คือว่า
ตอนนี้เพิ่นกะกำลังจัดหรือว่ากะเกียมพี่น้องเอ๋ย เพราะว่าทางออกมากะค่อนข้างสิลำบากจักหน่อยพี่น้องเอ๋ย เพราะว่ามันฤดูนี้กะเป็นฤดูฝนเนาะ กะทางกะอยากมีตมแน่ อันนี้กะสิเป็นอันน่ะ สามเณร แล้วกะนางขาวเพิ่นพี่น้องเอ๋ย แล้วกะมีอันน่ะพวงมาลาสองพวงเนาะบัดนี้ เพราะว่าเพิ่นกะเป็นบุคคลสำคัญแน่พี่น้องเอ๋ย ตอนนี้ก็กำลังเคลื่อนศพเนาะ กำลังเคลื่อนศพออกสู่ป่าช้าพุ้นล่ะพี่น้องเอ๋ย แล้วก็มีพ่อแม่พี่น้อง มีพ่อแม่พี่น้อง ญาติพี่น้องมาร่วมไว้อาลัยมื้อนี้ก็หลายหลายพี่น้องเอ๋ย ก็สิมาหลายบ้านหลายเมืองแน่เนาะ แล้วก็มีทางอำนาจการปกครอง เฒ่าแก่แนวโฮมพี่น้องเอ๋ย หลายคู่หลายคนเนาะ มาร่วมงานส่งสการมื้อนี้ก็ได้ จังใดก็ถือว่าได้เข้าป่าช้าเรื่อยพี่น้องเอ๋ย ช่วงนี้นะ แม่น้องมินตาก็ได้เข้ามาร่วมงานอีกแล้วพี่น้องเอ๋ย จังใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง FC เข้ามาเป็นกำลังแฮงใจในเด้อเนาะ คลิปนี้ก็แม่น้องมินตาก็สิถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้อง FC ได้ติดตามรับชมกันพี่น้องเอ๋ย เพราะว่าอยู่ทางบ้านของแม่น้องมินตานี่ก็ถ้าว่าเป็นบุคคลสำคัญเนาะ ที่สังกัดอยู่ในองค์การจัดตั้ง เพิ่นก็จะได้มี การ อ่านประวัติพี่น้องเอ้ยก็คือมื้อนี้ก็ทางในบ้านเพิ่น พร้อมด้วยทีมงานก็สิได้ ไหวอะไรแล้วก็อ่านประวัติเพิ่นพี่น้องเอ้ยอยู่ทางพุ่นละปราสาทพุ่นละเนาะ จังใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง FC เข้ามาติดตามรับชมในเด้อพี่น้องเอ้ย ถือว่าเข้าปราสาทเรื่อยพี่น้องเอ้ยช่วงนี้ อันนี้ก็สิเป็นพวงมาลาพี่น้องเอ้ย เป็นพวงมาลาเนาะ
มันก็แล้วมาแต่งผ้าขาวไหมเอ้ย
โลโลโล
ฮะมาให้
มาเฮือน
ปันได้แล้วโอ้ยเป็นยังบ่ถ่าไว้มืออื่นไว้เอามามุ่งเฮาเอาตัวอื่นให้ก็ได้
ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลหนึ่งสองฮัลโหลฮัลโหล อยู่ว่า
เขาสิว่ามุงเลย
เอาให้ได้ของลูกบ่จังให้
บ่ได้ยินเสียงอยู่ไกลๆ
เออยังถือมาหลดมัน มื้อนี้เฮาเอามั่งเครื่องอะไรจะได้โจกตกลงหันนะ บ่พาเขาว่างก็ได้เด้อ บ่พาเขาว่างก็ได้
ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลหนึ่งสองฮัลโหล ฮัลโหล
กำลังจัดแจงสถานที่
ฮัลโหล ฮัลโหลหนึ่งสองฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ไปข่าวพุ่นบ่ซะ กะสิมีพวงมาลาเนี่ยพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นกะเป็นคนสำคัญเนาะ
บ่พาเขาว่างเด้อ
พร้อมภาพพร้อมผลพี่น้องเอ้ยมานี่ งานส่งสการเนาะ พ่อใหญ่บุญสู้พี่น้องเอ้ย อยู่บ้านโคกปะวายเด้อเมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขต ปีนี้ถือว่างานส่งสการหลายหลายพี่น้องเอ้ย มาปราสาทเรื่อยปีนี้ กะมื่อนี้ก็เป็นอีกงานเนาะที่ เป็นงานที่โศกเศร้าเสียใจพี่น้องเลยก็มีญาติญาติพี่น้องมาร่วมไหวอะไรน้ำลายหลายเนาะ ตอนนี้ก็กำลังพี่น้องเลยพร้อมผ้าพร้อมพลเด้อมานี่นะ มืดฝนมืดมืด ทางนั้นก็เป็น ลูกหลานเนาะที่ บวชน้ำพี่น้องเลยหรือว่าทำบุญน้ำเพิ่น เพิ่นกำลังจัดแจงเนาะ แล้วก็สิมีอ่านประวัตินำพี่น้องเลยแล้วก็มี FC หลายๆคนก็ถามเข้ามาอยู่เนาะว่า งานส่งสการอยู่ทางฝั่งลาวนี่ก็มีอ่านประวัติบ่สั่นก็เป็นนำแต่ละบุคคลเด้อพี่น้องเลยเนาะถ้าว่าเป็นบุคคลสำคัญเพิ่นก็จะได้อ่านประวัติก็คือมื้อนี้ก็สิได้อ่านประวัตินำพี่น้องเลยก็มีพวงมาลานำเนาะเพราะว่าเพิ่นก็เป็นบุคคลสำคัญหั้นนะพี่น้อง แล้วก็สิได้อ่านประวัตินำ ก็สิใช้เวลาเนี่ยจักหน่อยเนาะสำหรับมื้อนี้นะ มื้อนี้ก็พาพ่อแม่พี่น้อง FC มา งานโศกเศร้าเสียใจอีกเด้อพี่น้องเลยเนาะ งานส่งสการ แล้วเพิ่นก็จะได้ ทำพิธีก่อนพี่น้องเลยเนาะ แล้วก็จะได้อ่านประวัติเพิ่นพร้อมก่อนจะ อันนั้น ก่อนจะเข้าพิธีพี่น้องเลย ฝนกระตกฝนกระตกบาดนี้ฝนตกแล้วบาดนี้ <laughs> พร้อมฟ้าพร้อมฝนอะไรเด้อนี่
มาฮอดปี 2014 ได้ถูกเลือกตั้งเป็นห้องนายบ้านมาฮอดปี 2016 ได้ออก
ฟ้าพร้อมฝน
เป็นห้องนายบ้าน แล้วสืบต่อรับใช้ชาติเป็นทหารกองร้อยจนถึงปัจจุบัน สหายบุญสู้ไชยราชเป็น มีคุณงามความดีต่อพรรครัฐพ่อแม่ประชาชน ผู้เกี่ยวได้รับใบสรรเสริญ ขั้นเจ้าเมืองเก้าเทือ ใบเกียรติคุณ ขั้นกองบัญชาการ ทหารแขวง แสดง ความ เศร้าสลดใจ นำครอบครัวญาติพี่น้องในครั้งนี้ พร้อมนั่นคณะ พรรคขันเทิงก็คือหัวหน้า จัดตั้งเมืองอุทุมพร พร้อมคณะได้มามอบ เงิน กองทุนสานุเคราะห์ของ สมาชิกพรรค ให้แก่ครอบครัว ลูกเมียเพื่อจุนเจือเบา แบ่งเบาใน งานซานาปกิจศพของสหายบุญสู้ไชยราชมีจำนวนเงิน 9,375,000 กีบ คณะกองห้อยข้อ 12 ได้มอบให้ครอบครัว 460,000 กีบ สมาชิกพรรคห้า
บ่เห็น กำลังเขาวางพวงมาลาพี่น้องเลยตอนนี้ก็ได้
มาเขาอันเดียวเขากันจ้องอันเดียวเอามา
ฮะ
ปัดจังหน่อยก็กว่าเนาะ
ก็ถือว่า แล้วไปหนึ่งขั้นตอนพี่น้องเอ๋ยต่อไปก็สิเป็น ทางด้านศาสนาเพิ่นเนาะ ทางด้านศาสนาเพิ่นก็คือ ทางครูบาเพิ่นพี่น้องเอ๋ยบาดนี้ พาดำเนิน พิธีเนาะ ทางด้านศาสนาพี่น้องเอ๋ย ฝนก็ตกลิ้นแสะๆ ฟ้อมฟ้าฟ้อมฝนเด้อมานี่
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา พุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา พุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา พุทธัสสะกุศลธรรมะอกุศลธรรมะอัพยากตาธรรมะสุขายเวทนายสะ อุปสิตวา นิโรชันติ เตสัง อุปัทโมสุโข สัพเพสัตตา มารันติจา มาลิงสุจา มาลิสาเน ตเทวหังกริสามิ นาทิเม เอตสังไสโย อ่ะหลับพรยะถาปริวังหาปุราปริปุเรนติสกรังเอวเมวโตตินังเปตนังอุปกัมปติ อิสิตังปสิตังตุมังเคปะเมวะสเมนจันตุสะเปปุเรนตุสังกปา จันโทปรายโตมเนโสติระโสยถา สาปิติโยวิวาสันตุสาปโลโก ตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีติขาโยโกภวะอภิวาทนาสิเนสังเนจัง จัตตารโอธรรมาวทานติอายุวันโนสุขังภาลังอายัญจาโคทาคินาตินาสังกวิสุปฏิติตาติการตังอิตายาทานาโส
อย่าจะหุ่น
ติธัมโมจาอายันนิตาสิโตเปตนาวุสาจักตาอุราราภารัญจาภิกขุนามานุปตินังโตหิปุญญาปาสุตังอนาปากันติ
ก็ถือว่าแล้วไปเป็นขันเป็นขันพี่น้องเลยต่อไปนี่ก็จะเป็นขั้นตอนการวางอนาผ้าไตรเนาะ ผ้าไตรจีวรพี่น้องเลย
เออ พวกนี้พูดอยู่ได้เฮ้ย เนาะ อดเอาก่อนเด้อ
วางผ้าไตรจีวรสี่ด้านพี่น้องเอ้ย ก็สิเป็นฮีตของประเพณีอยู่ทางอันน่ะฝั่งลาวเด้อพี่น้องเอ๋ยเนาะ ก็สิบ่คือกันดอก อยู่แต่ละเขตแต่ละบ่อนพี่น้องเอ๋ย น้ำอยู่ทางออกพุ้น ตอนนี้กะพ่อแม่ประชาชนพากันเข้าวางดอกไม้จันทน์พี่น้องเอ้ย ก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายเนาะ หลายหลาย พ่อแม่พี่น้องมาร่วมไว้ ร่วมมานาไว้อาลัยวันนี้ก็ได้ เอ้า สาวเวิร์นบ่อันนี้ มาแต่ภาคใต้ล่ะบ่ กะพร้อมฟ้าพร้อมฝนพี่น้องเอ้ย มื้อนี้กะค่อนข้างอยากลำบากแหน่จักหน่อย โอ้ เพิ่นฮอบวัดคักกะหลีพี่น้องเอ้ย รถไถนาเพิ่นนี่มาแต่ป่าช้า โอ้ เอาจักสามฮอบนี่เพิ่นว่า ตอนนี้ก็มาแต่ป่าช้าเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ก็คืออยู่หมู่บ้านของแม่น้องมินตานี่ หลังจากที่มาแต่ป่าช้าแล้วก็จะพากันเข้าวัดก่อนเนาะ เข้าวัดแล้วก็จั่งกลับเฮือนไผเฮือนลาวพี่น้องเอ้ย ก็เป็นฮีตของประเพณีอีกแบบหนึ่งเนาะ ก็พากันเคยแบบนี้แล้วหั้นนะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้เด้อ มื้อนี้ก็ได้เนาะ ขอขอบคุณขอบคุณ ขอขอบใจนำ FC ทุกท่านหลายๆ เด้อ ที่เข้ามาติดตามรับชมพี่น้องเอ้ย อันใดที่แบบว่าบ่สมมาพาควรเนาะ ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆ ไว้พบกันในอีกคลิปต่อไป EP ต่อไปพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้เนาะ ต้องกราบ หรือว่าต้องกราบขอกล่าวคำว่าสบายดี สบายดี